ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน Thitaram เกมโชว์นะครับจากโครงการแยกขยะนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมแข่งขันกันนะครับและเรามีผู้แข่งขันทั้งหมด 2 ท่านด้วยกันนะครับกับท่านแรกนะครับตัวแทนจากบ้านเวลิออสนะครับคุณพลอยนะครับและตัวแทนจากบ้าน Thitaram คุณนนท์นะครับ ซึ่งกติกาการแข่งขันในวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลย ถ้าทิ้งถูกถังได้1คะแนนถ้าทิ้งผิดถังไม่ได้คะแนนนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มแข่งขันกันเลยดีกว่านะครับกับคำถามแรกนะครับคำถามนี้ผมขอส่งให้คุณพลอยก่อนเลยแล้วกันนะครับผมอยากจะถามคุณพลอยว่าถ้าเป็นกลุ่มแบบนี่เนี่ยพวกแก้วกาแฟกล่องข้าวที่เราสั่งมาจากร้านอาหารกล่องนมเงี้ยเราควรทิ้งขยะถังไหนแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ทิ้งถังขยะสีน้ำเงินในครัวค่ะ
อ๋อทำไมต้องเป็นเรื่องถังนี้ครับ
ก็เพราะว่าเปื้อนเศษอาหารค่ะ
อ๋อเปื้อนเศษอาหารใช่ไหมคือแบบมันเป็นขยะที่แบบมีสิ่งสกปรกอยู่อะไรเงี้ยแค่กุ้งน้ำนิดนึงก็ได้แล้วก็ค่อยทิ้งแต่ว่า
เกี่ยวปะ ผิด อ่าล้างล้างน้ำก่อนแล้วก็ค่อยทิ้ง
อ๋อแต่ว่านะครับวันนี้เนี่ยผมบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดเป็นกล่องข้าวต่างๆเนี่ยแนะนำว่าต้องเขี่ยเศษอาหารเนี่ยลงถังเศษอาหารก่อนนะครับก่อนที่จะไปทิ้งลงถังสีน้ำเงินนั่นเองนะครับและถังต่อมานะครับผมคุณนนท์ครับผมมีคำถามครับ
ครับ
คืออย่างเช่นแบบวันนี้เนี่ยผมไปกินไข่ต้มมา
ครับ
สั่งข้าวมาอย่างเงี้ยแล้วกินเหลืออย่างเงี้ยนะครับผมต้องทิ้งขยะถังขยะสีไหนครับคุณนนท์
ต้องทิ้งถังขยะสีเขียวครับเนื่องจากเป็นขยะที่
สีเขียว
ขยะอินทรีย์สามารถย่อยสลายได้ง่าย
เออย่อยสลายได้เศษอาหาร
นะครับ ถังขยะสีเขียวเท่านั้นนะครับ
สีเขียวเท่านั้นถ้าเกิดย่อยสลายได้อย่างนี้แบบพวกทิชชู่นี่ด้วยไหมฮะ
อ่า ใช่ครับทิชชู่นี้ก็สามารถที่จะ นำไปทิ้งได้ที่ถังขยะสีเขียวนะครับ
สีเขียวเหมือนกันอ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับ
อันนี้เป็นขยะอินทรีย์ครับ
ถูกต้องนะครับสุดยอดมากเลยนะครับตามคุณพลอยแล้วนะครับ
ค่ะ
และอย่างขวดน้ำอย่างเงี้ยครับกล่องลังอะไรเงี้ยเราควรทิ้งขยะสีไหนครับผม
ค่ะ ทิ้งถังขยะสี เหลืองค่ะเพราะว่ารีไซเคิลได้ค่ะแต่ว่าก่อนทิ้งอย่างเช่นขวดน้ำเราต้องเทน้ำทิ้งก่อนแต่ว่าเอาไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้ค่ะ
อ๋อ หรือจะไปกวดน้ำก็ได้
อืม อ่าได้
อ๋อโอเคนะสายบุญชอบใจเรื่องนี้
ค่ะได้ สายมู
นะครับโอเคครับผมต่อมาดีกว่าครับคุณนนท์นะครับผมอยากรู้มากเลยอย่างแบบเอ้ยเนี่ยแผ่นกันกระแทกแบบ มาม่าครับอะไรอย่างเงี้ย
พลาสติกใช่ไหมครับ
เราต้องทิ้งขยะถังไหนครับ
ถังขยะสีน้ำเงินหน้าประตูครับ
อ๋อทำไมต้องเป็นถังนั้นนะครับผม
เนื่องจากเป็นในส่วนของพลาสติกพวกนี้
อ่า
นะครับที่สะอาดนะครับก็คือสามารถ ที่จะทิ้งได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถทิ้งเศษขยะตรงนี้ได้
ย่อยสลาย
ก็คือเป็นถังขยะที่รีไซเคิลไม่ได้แต่ว่ามันเป็นกลุ่มที่แบบ reuse ค่อนข้างจะยากนะครับแต่ว่าแน่นอนนะมันสะอาดนะครับอันนี้เราจะมีถังขยะสีน้ำเงินนะครับที่อยู่หน้าออฟฟิศนะครับที่ให้เราทิ้งได้ง่ายขึ้นแต่อย่างกรณีมาม่าครับนะครับผมถ้าเกิดเรากินเสร็จแล้วแนะนำว่าเอาเศษอาหารทิ้งลงถังสีเขียวก่อนนะครับก่อนที่จะไปทิ้งขยะสีน้ำเงินหน้าออฟฟิศนั่นเองนะครับเมาส์ครับผมถ้าเกิดเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยต้องทิ้งขยะสีอะไรครับ
รีไซเคิลไม่ได้ ถังขยะสีแดงค่ะเพราะว่าเป็นถังขยะอันตรายค่ะแบตเตอรี่เมาส์
อ๋อสีแดง อ๋อเมาส์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆหรือว่าแบบสเปรย์ฉีดฆ่าแมลงอะไรอย่างนี้นะครับที่เป็นอันตรายกับเราและแบบนี้ถ้าเกิดแบบว่ามันขังขยะอันตรายแบบนี้ตอนผมไปทิ้งเนี่ยผมต้องใส่ชุดแบบกันเชื้อโรคอะไรอย่างนี้ด้วยไหมฮะ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆใช่ค่ะ ใช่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  อืม ค่ะ ต้องใส่ค่ะใส่ให้เต็มเลย
อ๋อแต่งเต็มเลยทีเดียว
ใช่เพราะว่าถังขยะอันตราย
อันตรายเนาะนะครับดีนะน่ากลัวมากเลยอ่ะนะครับไม่ใช่ครับคุณพลอยนะคุณนนท์ครับผมมีคำถามครับแล้วอย่างเศษกระดาษนะครับแบบเนี่ยกระดาษ
ใช่น่ากลัว น่ากลัวมาก
reuse ที่เราใช้ละสองด้านอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องทิ้งที่ไหนครับในออฟฟิศเรา
ครับ อันนี้นะครับ จะต้องนำไปทิ้งที่กล่องกระดาษนะครับ ตามแต่ละชั้นจะมีกล่องกระดาษวางไว้อยู่นะครับ เนื่องจากนะครับกระดาษพวกนี้มันสามารถที่จะ
อ๋อ
reuse ได้ก็คือมา recycle ได้เครื่องถ่ายเอกสารตามแต่ละชั้นเลยนะครับจะมีวางอยู่นะครับ
ครับ อ๋อ นะครับถูกต้องนะครับโอ้โหนี่เกมแข่งขันอะไรเนี่ยถูกทุกคนเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้นะครับกับกิจกรรมมากมายในวันนี้ที่เราเห็นกันผมมั่นใจแล้วว่าทุกท่านนะครับสามารถทิ้งขยะได้ถูกต้องอย่างแน่นอนนะครับกับรายการแข่งขันวันนี้ Thitaram Game Show นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ